切るべきもの。目覚めるために。
伊之助様のお通りじゃ。
うん。迷うな。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Godji Family กับช่วง
ก๊อตจิขี้อวด
วันนี้อะไรมาวันเพื่อน
ดาบโอ้ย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 
ไหนไหนดูสิอ๋อดาบนี้นะครับ ก็คือก๊อตจิไปเรียนกับอาจารย์ทันจิโร่ใช่ไหมใช่ไหม
ชัก ชักออกได้ด้วย
ชักออกได้ด้วยตอนนี้ก็คืออันนี้เป็นก๊อตจิโร่แล้วนะฮะ ปานวาลีกระบวนท่าที่หนึ่ง
ไม่รู้
<laughs> ไปกลับไปเรียนมาใหม่
毒は鞘の中で調合していて、その仕組みは私と担当の刀鍛冶さんしか知らないんですわ。
นี่ครับก็เป็นดาบพิฆาตอสูรนะฮะเอาไว้ฟันอสูรนะฮะฟันอสูรคนไหนคืออสูร
ที่เพ
เจ๊แพรเป็นอสูรตายแล้วเจ๊แพรเจ๊แพรเป็นอสูรนะ อ้าวชักดาบออกมาแล้วฮะ
ดาบหลังกาธนู
ดาบแองกาธนู โอ้โอ้โอ้ต้องแกะก่อนนะครับมานี่มานี่มาแกะฮะ ก็คือเอาไปทำอะไรดาบเนี้ยบอกก่อนนะเอาไปทำอะไรดาบ
เอาไปฟันที่เพ
นี่เลย โอ้เป้าหมายชัดเจนมากอ่ะ เอา เอาไหนลองดูดิลองเสียบเสียบเข้าฝักดาบให้ดูก่อนเสียบเข้าฝักดาบให้ดูก่อน โอ้โหจะหักก่อนไหมเนี่ย โอ้โหนี่นะครับ โอ้โห โอ้โหเข้าไปแล้วฮะโอ้โหดาบดูโบราณมาก ยีมาแล้ว จะมาดึงไงไปไปปั๊มปั๊มเราเลยอัศวินได้ดาบแล้ว อัศวินได้ดาบแล้ว <laughs> นี่ขนาดยังไม่จ่ายตังค์ เจ้าอัศวินน้อยเจ้าได้ดาบมาจากไหน <laughs> เจ้าได้ดาบมาจากไหนเจ้าอัศวินน้อย
ไปซื้อมา
<laughs> ใช่ไหม นี่ต้องไปดึงออกมาจากหินมา ไหนไหนเอามาให้ป้าดูหน่อยมันเป็นไงดาบอ่ะ อืม โอ้ยเป็นดาบแบบ อุ้ยมีรูปเสือด้วยเป็นรูปสิงโตอ่ะ เนี่ยดาบมีที่ไอเนี่ย ที่ด้ามอ่ะด้ามเป็นรูปสิงโตอ่ะ
ด้านไหนอะ
ฝักดาบเป็นรูปมงกุฎด้วยอ่ะโอ้โห โอ้โหนี่นี่ไปสู้กับตัวนี้เปล่าใช่แน่เลย
อะไรอะ
โอ้โหนี่เป็นอัศวินอะไรเนี่ย Weapon Power สามบวก ก๊อตจิก๊อตจิอ่ะ โอ้
何？お前はもう死んでいる。
เป็นลูกศิษย์อาจารย์ทันจิโร่ใช่ไหมก๊อตจิอ่ะ ก็คือก๊อตจิโร่ <laughs> โอ้โหนี่คือท่าอะไร ปานวาลีชอบไหม
จ้ะ
ชอบชอบเราต้องทำไงมาม่าซื้อมาให้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับจุ๊บมาม่าแล้ว
ต่อต่อต่อ
จุ๊บมาม่าได้เร็ว โอ้โห อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง โอ้โห
ดาบดาบดาบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาฟันป้าทำไมน่ะ อืดอืดโอ้โหที่มันไม่พอนะครับเดี๋ยวเราต้องเล่นที่กว้างๆโอเคทีนี้ก็มานี่ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
กด
แชร์
กด
กระดิ่ง
กด subscribe ให้น้องก๊อตด้วยนะครับและใครที่อยากส่งของมาให้น้องก๊อตจิอวดก็ส่งมาได้เลยที่ตรง
นี
นี่่โอเคขอตัวไปเล่นก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย